ซิกแซกจะเป็นซิกแซกนี้ เล็กๆเอาเล็กๆไปแหลมๆถ้าเราเอียงเยอะถ้าว่าเราเอียงเยอะใช่ป่ะเอียงตรงนี้เยอะมันก็ต้องไปอย่างนี้เยอะดอกมันก็จะใหญ่เอาประมาณสิบห้าองศา มันก็จะเล็กลง คราวนี้ปลายกลีบปลายกลีบของมันจะต้องอยู่ที่เส้นที่เรากำหนด ลงมีดอย่างนี้เอียงมีดสี่สิบห้า ประมาณนี้แล้วก็ คือเขาเรียกอะไรเดี๋ยว มันจะมี เอียงมีดสี่สิบประมาณสิบห้าองศาแล้วก็เบนมีดลงนิดนึง แล้วก็มางี้ปุ๊บแล้วก็พลิกมีดกลับแล้วก็ไป ไปเรื่อยๆ คราวนี้เราจะใช้ตัวนิ้วโป้งเป็นตัวหมุนมีดละนิ้วโป้งเป็นตัวหมุนมีดแล้วมีการยืดหยุ่น ปุ๊บ คมมีดลงพลิกมีดคมมีดขึ้น ดันเข้าไปหยุด คมมีดลงแล้วก็ปรับนี้ สังเกตว่าตอนตอนขาลงอ่ะ ปลายมีดมันจะชี้ไปทางนี้ พอขาขึ้นปุ๊บปลายมีดมันจะชี้ไปอีกทางหนึ่ง มันไม่ได้ไปทางเดียวกันอย่างนี้ อ่ะ จิ้มลงไปปึ๊บพลิกมีด จังหวะตอนก่อนพลิกมีดเราต้องถอนมีดออกนิดนึงแล้วก็พลิกมีดให้ได้มุมตรงนี้ต้องระวัง ปึ๊บอ่ะถอนมีดนิดนึงพลิกมีด ไล่ขึ้นไป ถอนมีดนิดนึงไม่ต้องกดเยอะบางทีเราเกร็งเรามือมีดมันไปปักเยอะใช่ไหมมันก็จะ ไอ้หมุนมีดไม่ได้ ปึ๊บเอาเอาข้างนี้ช่วยดัน ปึ๊บไล่มาอย่างนี้ จังหวะนี้ปุ๊บ มีการยกตัวนี้ช่วย หยุดก่อนแล้วก็หยุดก่อนดึงมีดออกนิดนึงพลิกมีด หยุดก่อนแล้วก็พลิกมีด อ่าขึ้นไปหยุดแล้วก็พลิกมีด หยุดก่อนแล้วค่อยพลิกมีดแล้วพลิกมีดก่อนแล้วก็ค่อยไป หยุดก่อนปุ๊บ ปรับมีดก่อนให้ได้มุมปุ๊บไล่ลงมา หยุด ขึ้น ไปเรื่อยๆ จะดอกใหญ่ขึ้นกับอยู่ที่องศาเราลากลงมา ลากเฉียง ยาวไป ให้ไว ปึ๊บอ่าแล้วก็ซ้อออก ดอกเน้นเพิ่งดอกนี้เพิ่งยังไม่เน้นสับวาง เพิ่งจะเน้นให้กลีบมันเล็กๆเท่าๆกันทั้งดอก อ่ะเราซ้อออกก็ เด้งไปมีดขึ้นนิดนึงมุมนี้ มันก็จะหลุดออกมาถ้ามันไม่หลุดแสดงว่ามุมข้างใน มันน่าจะไม่ชนกันก็แหย่มีดเข้าไปนิดนึง แต่เราจะจะไม่ใช้วิธีการสับอย่างนี้ ถ้าสับอย่างนี้มันง่ายแต่ว่าเราจะไม่ได้เทคนิคการพลิกมีดเวลาเราไปลงพวก แตงโมแคนตาลูปที่ว่าทำใบไม้มันต้องมีการพลิกมีด มันถึงจะไอ้นี่ ระวัง อย่าไปงัดมัน ถ้า ถ้ามันไม่หลุดปุ๊บ เดี๋ยวปลายมีดมันจะหัก จะเป็นอย่างนี้ เป็นฟันปลา แล้วข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ เป็นฟันปลาแบบนี้